Slowly kisses passing by the river.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Oum Happy Channel ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะ อุ้มจะมาปล่อย อี พี สอง นะคะใน Tutorial Hijab นะคะ เพราะว่า อี พี หนึ่ง อุ้มปล่อยไปแล้วนะคะสำหรับลุคง่ายๆนะคะ วันนี้ก็คือช่วงนี้เป็นเทศกาลของเดือนบวชนะคะ อีกไม่กี่วันแล้วจะเป็นเทศกาลรายานะคะ เพราะฉะนั้นอุ้มก็จะมาปล่อยวิธีการพันผ้าคลุมยังไงให้ดูลุคคุณง่ายๆ กระซิบคำเดียวเลยนะคะว่าทำตามง่ายมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ เพราะฉะนั้นใครรอนะคะ บอกเลยว่าทำตามได้เลยค่ะ ก่อนที่จะไปดูคลิปอุ้มนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ช่องนี้ด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
แบบที่หนึ่งนะคะจะเป็นการที่ใช้ผ้าพันยาวนะคะสีเทาในวันนี้ใช้ปลายผ้าคลุมนะคะแล้วก็กลัดข้างหลังผมนะคะผ้านะคะกลัดข้างหลังผ้าแล้วก็จัดทรงตามหน้าขอบหน้าที่ทุกคนชอบเลยนะคะเรากลัดนะคะแล้วก็จากนั้นเรายกนะคะผ้าข้างหลังมามัดกันนะคะให้เหมือนเป็นนักมวยทรงมวยนะคะแล้วก็จัดทรงให้รู้สึกว่าเหมาะกับหน้าเรามากที่สุดรู้สึกว่ามันสวยนะคะเราก็มัดให้แน่นนะคะแล้วก็มัดเลยค่ะนี่นะคะจะเป็นสอง layer นะคะเป็นสองชั้นจากนั้นเราเอาปลายชายผ้าคลุมนะคะยกขึ้นข้างบนนะคะแล้วก็เอาเข็มหมุดนะคะมาปักไว้นะคะจะได้เป็นทรงหน้าวีลุคนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่รู้สึกว่าหน้าบานหน้าอ้วนนะคะเราจะใช้วิธีนี้ในการปกปิดหน้าบานๆของเรานะคะเอาขึ้นไปแล้วค่ะแล้วก็จัดทรงตามที่เราถนัดนะคะเก็บสัดส่วนที่ไม่เหมาะสมนะคะเข้าไปข้างในแล้วก็จัดตามเสื้อผ้าของเรานะคะคลุมหน้าให้รู้สึกเหมาะสมแล้วก็รู้สึกน่ารักมั่นใจในการแต่งตัวค่ะในการพันผ้าคลุมง่ายๆค่ะทุกคนค่ะแบบที่สองนะคะจะเป็นแบบที่ชิคๆเก๋ๆนะคะสำหรับวัยรุ่นที่คิดแล้วว่าไม่รู้ว่าจะพันผ้ายังไงคิดไม่ออกนะคะมาดูแบบที่สองเลยนะคะเหมาะสำหรับวัยรุ่นมากเลยนะคะจะเป็นการกัดผ้าข้างหลังนะคะข้างหนึ่งจะยาวนะคะข้างหนึ่งจะสั้นแล้วแต่ความเหมาะสมหรือว่าความสะดวกที่ทุกคนถนัดเลยนะคะจากนั้นเราวินขึ้นไปข้างบนเลยนะคะอีกฝั่งเราจะเก็บไว้ข้างในค่ะ ก็จัดทรงนะคะ ให้รู้สึกว่าหน้าเรา V shape นะคะ ดูนะคะ นี่ค่ะ จัดใช้ผ้าคลุมนะคะ สอดเข้าไปข้างในนะคะ จะได้เป็นทรงกลม น่ารัก เหมาะสำหรับวัยรุ่นมาก ดูเด็กดูแบบ เขาเรียกว่าดูไม่น่าเบื่อเลยนะคะ ดูเป็นสาวที่เยาว์วัยมาก เหมาะสำหรับสาวๆอายุ สิบห้าถึงยี่สิบ เลยนะคะ จัดนะคะ จัดเลยค่ะ จัดตามโครงหน้านะคะ ทุกคนจะกัดใต้ผ้าคลุมใต้คางก็ได้นะคะ จะปล่อยไว้ก็ได้นะคะ แล้วแต่เลย อันนี้ตามความสะดวกของทุกคนเลย บอกว่าลุคนี้นะคะ อุ้มชอบมากเลย เพราะว่าทำให้รู้สึกว่าหน้าเด็ก หน้าดูแบบสาววัย สิบห้า นะคะ ทุกคนค่ะ ดูเลยค่ะ ลุคที่สามนะคะ จะเป็นลุคสบายๆนะคะ ที่ไม่มีเข็มกลัดเลย ไม่ใช้เข็มกลัดนะคะ จะไม่มีความแน่นหรือความอึดอัดของเข็มมาเกี่ยวข้องนะคะ อันนี้จะเป็นผ้าพันยาวนะคะ เราจะใช้ความยาวของผ้าเท่ากันนะคะ แล้วเราเอาทั้งสองข้างนะคะ มามัดข้างหลังนะคะ จะเอาใช้ผ้าวางไว้บนหัว แล้วก็เอาลงมาเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นความซ้อนของผ้า จะรู้สึกว่ามันมีอะไรมากกว่านั้น ดูเลยนะคะ เหมาะสำหรับสาวๆที่ขึ้นรถยนต์นะคะ สบายๆ ไม่มีความอึดอัดและมีความแน่นของผ้านะคะ แต่ยังมีความซุกซนในความเป็นเด็กสาวนะคะ ลุคที่สี่นะคะ อุ้มชอบมาก เพราะจะทำให้รู้สึกว่าตัวเองดูเป็นสาวมากขึ้น ดูโตนะคะ อันนี้จะใช้ผ้าพันยาวเหมือนกันนะคะ ผ้าเดิมเอาทั้งสองข้างนะคะ มากัดกันนะคะ จะปล่อยไว้นะคะ จัดทรงเหมือนเดิมนะคะ จะยาวข้างหนึ่งแล้วก็สั้นข้างหนึ่งนะคะ และแต่ความถนัดของบุคคลนะคะ ว่าจะยาวข้างไหนก็ได้ค่ะ แล้วเอาใช้ผ้านะคะ นำขึ้นบนหัวเหมือนเดิมค่ะ จะเป็นความซ้อนของผ้านะคะ ถ้าใช้วิธีนี้ค่ะ เอาข้างที่ยาวนะคะ มาพันทับฝั่งที่สั้นนะคะ รอบตุรอบคอนะคะ แล้วก็เอาชายผ้านะคะ ใส่ในเสื้อผ้า แล้วก็จัดทรงให้รู้สึกว่าสวยงามนะคะ แล้วก็ปล่อยลงได้เลยค่ะ ดูนะคะ เป็นสาวมากขึ้น สำหรับใครรู้สึกว่าอยากให้ตัวเองดูโตดูเป็นสาว ลุคนี้แหละค่ะ ลุคที่สี่เหมาะมากเลยค่ะ ชิคๆเก๋ๆถ่ายรูปสวยแน่นอนค่ะ วันรายอค่ะ แบบที่สี่นะคะ จะปักไว้นะคะ หรือว่ากัดใต้คางนะคะ จะยาวข้างหนึ่งนะคะ จะสั้นข้างหนึ่งนะคะ เราเอาฝั่งที่สั้นนะคะ มาผูกไว้ข้างหลัง แต่ก่อนที่เราจะผูกนะคะ ยกชายผ้านะคะ ขึ้นบนหัวแล้วก็ผูกข้างหลังให้แน่นนะคะ ชายผ้าที่ยาวเราจะผัดไว้นะคะ หรือว่าตั้งข้างหลังนะคะ แล้วก็เอาข้างที่สั้นไว้ข้างหน้าปิดหน้าอกนะคะ จะได้เป็นสัดส่วนที่รู้สึกเรียบร้อย เป็นสาวที่เรียบร้อยเหมาะสำหรับทุกคนที่รู้สึกว่าไม่อยากโชว์หน้าอก ไม่อยากโชว์หลังนะคะ ลุคที่ห้าเหมาะสำหรับสาวๆที่รู้สึกอยากสบาย อยากเรียบร้อย แต่ยังมีความสวยน่ารักสาวหวานค่ะ